นมคาร์เนชั่นสมาร์ทโก ยู เอช ที มีโอเมก้าสามหกเก้าด้วยนะ
ร่าเริงเบิกบานกันนะคะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่าน
อะไรก็ด
ครูพอลลี่มาดึกแล้วนะคะ
ีไปหมด ชีวิตก็เลยสด
และวันนี้นะจ๊ะ
ดีไปหมดสด
Day ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ Day ยี่สิบเอ็ดแล้วปิดคอร์สวันนี้แล้วนะคะ
อย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี
ได้โชคดี
คิดดีทำ
ออเดอร์มารัวๆ
มีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมี อี คิวเลยง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามัน
Day ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องๆค่ะ มหาเศรษฐีแห่งเมืองพัทยานะคะ
ใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจ
สวัสดีมหาเศรษฐีแห่งเมืองพัทยา
ขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
คิดถึงคิดถึง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดความ
คนกำลังเฮง
ดีไปหมด
สดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์
สำบายดีบ่
เสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ
ใจก็เจ้ากลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมี
เฮงกับเขา มาค่ะครูพอลลี่มาแล้วนะคะ ครูพอลลี่มาแล้วนะจ๊ะกับโปรแกรมจิต
ขอให้รวย
มหากาพย์
ขอให้รวย
ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลสอง
ขอให้รวยไวขอให้รวยให้
โปรแกรมจิตทะลุความรวยพูดแบบว่าลิ้นพันกันเลยทีเดียวฉันจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะคะ จะรีบไปสร้างชีวิตนะคะ
สุขอุราเบิกบาน
บานใจมีสุขเถิดนะ
นะด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดความคนกำลังแห่ง
ดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาจูงทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้
วันนี้ก็วันปิดคอร์สแล้วนะจ๊ะ day ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ
เสียใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ครูเพอรี่คิดว่าหลายๆคนคงจะตื่นรู้และเอาไปลงมือทำกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะเอาครูเพอรี่อธิษฐานจิตเอาไว้นะคะใครที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคุณโคตรของโคตรของโคตรโชคดีและคุณจะหมดเวรหมดกรรมแล้วเรียบร้อย
อย่าง
ถ้าคุณดูแล้วคุณทำด้วยนะคะ
รวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ร่าเริงเบิกบานเข้าไว้
กับเขา อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา Yes โอเคนะคะ Day ยี่สิบเอ็ดแล้ว และปิดคอร์สเป็นวันปิดคอร์สแล้วนะคะ และคอร์สคอร์สนี้ก็จะอยู่ในเวอร์ชั่น ของการนั่ง <laughs> เวอร์ชันนั่งของครูเบอรี่นะคะ และมารอบดึก แต่บอกได้เลยว่าผลลัพธ์ถ้าใครได้เอาไปทำนะ ผลลัพธ์ทะยานฟ้าอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเชื่อจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ ไม่ต้องเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลงมือทำ ซึ่งมันจะเหมาะมากๆกับ day นี้เลยนะคะ day ยี่สิบเอ็ด ภาพชัดเสียงชัดนะคะ มหาเศรษฐี ซึ่งมันจะเหมาะมากๆเลยกับ day นี้นะคะ คนกินเท่านั้นถึงจะอิ่ม คนทำเท่านั้นถึงจะได้นะคะ โอเคมาเริ่มเลยนะคะ ครูเพอรี่นะคะ ตั้งใจมากๆนะคะกับคอร์สคอร์สนี้เป็นการแบ่งปันนะคะ เป็นการแบ่งปันจากคลิปของแม่ครูสิตานะคะ ซึ่งใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนาะ คุณจะได้เข้ามาฟังอยู่แล้วนะคะ ใครที่หมดเวรหมดกรรมแล้ว คุณจะได้เข้ามาฟังแน่นอนนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าคลิปนี้แพงทุกคลิปเลย วันนี้เป็น day สรุปแล้ว เป็นวันสรุปแล้วนะคะ ถึงการที่คุณนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวคุณเองนั้น คุณจะต้องทำแบบไหน เราจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไร และเราจะต้องวางตัววางจิตวางใจแบบไหนนะคะ วันนี้แน่นอนที่สุด ว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ เลือกเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ และเราเองที่ผ่านมา เราทำงานมาเยอะแยะมากมาย ต่อให้คุณทำงานมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน ต่อให้คุณวันนี้คุณจะเจอทั้งดีและร้าย หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ มันเกิดจากการที่เรานั้นคิดซ้ำๆ พูดซ้ำๆ คิดถึงมันซ้ำๆ คิดถึงมันย้ำๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะความจริงมาก่อน จินตนาการมาก่อน ความจริงมาทีหลังเสมอนะคะ อย่างบุคคลระดับโลกที่เขารู้กันนะคะ โทนี่ โรบิน อับราฮัม ฮิก หรือหลายๆคนที่เขาเป็นบุคคลระดับโลกนะคะ ดังนั้นคือการที่เรานั้นอยากที่จะสำเร็จ เราจะต้องมารู้ข้อนี้นะคะ แม้วันนี้คุณจะยังเป็นคนที่ยัง ยังไม่ได้รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาล แต่นะคะ คุณจงรู้เอาไว้เลยว่าคุณได้ใช้มันแน่นอนนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดให้มันลึกขึ้นกว่านี้ คุณอยากจะรู้ คุณเป็นคนที่เชื่อยากเหมือนครูเพอรี่ คุณอยากจะรู้รายละเอียดให้เยอะกว่านี้ คุณต้องไปดู The Secret มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน และนิวรอนนะคะ เพราะกฎจักรวาลกฎแรงดูดเป็นกฎธรรมชาติ ที่นะคะ เป็นกฎวิทยาศาสตร์ เป็นกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นแบบ คือเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว คือจะแบบธรรมชาติที่เราเสกสรรเสกสร้างขึ้นมา เรารู้สึกแบบไหน เราอารมณ์แบบไหน เรานะคะ เหตุการณ์แบบไหนที่เราเคยประสบพบเจอมา แม้ว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่ทำงานมาเยอะแยะมากมาย คุณจะลำบากลำบน หรือคุณจะเป็นคนที่มีชีวิตโคตรดีดี นั่นก็คือเกิดจากการที่คุณนั้นเสกสร้างเอาไว้แล้วในหัวของคุณ ซ้ำๆย้ำๆ เกิดจากการที่คุณนั้นคิดเอาไว้มานานแล้วนะคะ เกิดจากการที่คุณนั้นคิดเอาไว้ตั้งแต่คุณเกิดมา ตั้งแต่คุณเป็นเด็ก และทุกทุกทุกครั้งที่คุณคิดและคุณรู้สึกนึกคิดและคุณคิดมันซ้ำๆ มันก็จะถูกเสกสร้างถูกจัดสรรมาให้คุณแล้วเรียบร้อย ดังนั้นคือคุณไม่ต้องเชื่อนะคะ ไม่ต้องเชื่อจนกว่าคุณจะได้ไปพบประสบพบเจอด้วยตัวคุณเอง คุณถึงจะรู้นะคะ ดังนั้นครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่เชื่อยาก แต่เราได้มาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลกับแม่ครูสตาร์ทำให้เรานั้นเสกได้ แค่ลองเชื่อ แค่ลองเชื่อไม่ได้เสียหาย ลองเชื่อ ลองลงมือทำ เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง คุณจะต้องลองใช้มันนะคะ วันนี้ถ้าสมมุติว่า มันจะเห็นผลไหมคะครูถ้าสมมุติว่าบวกบวกลบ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 บวกบวก แน่นอนที่สุดไม่เห็นผลค่ะนะคะ แม่ครูสิตาเองเขาเป็นคนที่ติดลบสิบล้านแล้วเขามารวยมารอดได้ยังไงตอนนี้เขามีเป็นพันๆล้านหมื่นๆล้านเรียบร้อยแล้วและปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะ ออกมาสอนออกมาให้กับผู้คนได้ตื่นรู้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ใครที่ได้เข้ามาดูโคตรโชคดีมากๆใครที่ได้ไปรู้จักแม่ครูสิตาคือคนที่โคตรโชคดีมากๆเขาเป็นคนสำเร็จที่เขาออกมาบอกเขาออกมาสอน เขาเอามาจากชีวิตจริงของเขาล้วนๆนะคะและเขาจะไปใช้ชีวิตแล้วด้วยปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายเนาะ ซึ่งใครที่ได้เข้ามารู้จักเขาอะโคตรโชคดีมากๆครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งที่โคตรโชคดีมากๆแม้เพียงนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดมาในชีวิตที่แบบว่าลุ่มๆดอนๆหรือในชีวิตที่เกิดมายากจนเป็นคนจนเป็นคนแบบ เป็นคนชาวไร่ชาวนาสวัสดีพี่ครูดงรักค่ะฝรั่งเศสนะคะ ทีมงานครูเพอรี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะยี่สิบประเทศทั่วโลกบอกได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเสกสร้างได้นะคะ แม้วันนี้คุณจะเป็นคนชาวไร่ชาวนาแม้วันนี้ชีวิตของคุณจะไม่ได้ perfect แต่อย่างใด แต่ถ้ามันมีทางออกที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูถ้ามันมีทางออกแม้เพียง ช่องเล็กๆแม้เพียงปลายอุโมงค์แค่รู รูเข็ม เราก็จะไปมันครูเพอรี่ก็จะไปมันนะคะ หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะพุ่งตรงไปที่มันเขาจะไปเพื่อทางออกนั้นเพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่ดีที่สุดนะคะ ฝรั่งเศสชัดเจนค่ะ นะคะ เพื่อชีวิตที่ดีที่สุดแม้ว่าวันนี้คุณจะเลือกเกิดไม่ได้แม้ว่าคุณนี้คุณวันนี้คุณจะมาจากก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดคุณจะมาจากโคลนดินโคลนตม เหนือสิ่งอื่นใดนะคะพลังอำนาจใดไม่มีทางที่จะมาต้านทานพลังอำนาจของเราได้พลังอำนาจของคนยิ่งใหญ่มากกว่าพลังอำนาจใดๆ ถ้าคุณค้นหามันเจอถ้าคุณรู้จักเอามันออกมาใช้นะคะ ถ้าคุณรู้จักงัดมันออกมาใช้ว่าคุณจะใช้แบบไหน เพื่อให้มันเกิดผลในด้านดีหรือด้านไหนที่คุณต้องการที่จะคุณคิดว่าชีวิตของคุณแบบไหนล่ะที่มันดีคุณอยากจะได้ชีวิตแบบไหนล่ะคุณเอามันออกมาใช้นะคะ วันนี้ถ้าคุณจะยังเป็นคนที่บวกลบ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 บวก เจอเหตุการณ์ต่างๆก็ยังคงโมโหยังคงปี๊ดป๊าดยังคงโมโหให้เพื่อนที่เป็นคนที่หงุดหงิดอารมณ์เสียเหมือนครูครูพอลี่เนาะครูพอลี่ก็เป็นคนเป็นคนดีค่ะเป็นคนดีเป็นคนดีนะ ไม่เคยละลานใครนะคะ แต่ คนดีแต่เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายถ้าอะไรที่แบบว่า ถ้าเรากะเกณฑ์อะไรเอาไว้แล้วอะ แล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราจะหงุดหงิดขึ้นมาทันทีนะคะเราจะหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้นะคะ แต่พอเราได้มาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาบอกว่า กฎแรงดูดคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่จะเสกสร้างชีวิตได้เขาจะต้อง อารมณ์และความรู้สึกและความนึกคิดของเรานี่แหละอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละคือตัวที่กำหนดอนาคตนะคะคือตัวที่กำหนดอนาคตของเราถ้าเราอยากจะเป็นคนอารมณ์ดีเราอยากจะมีอนาคตดีๆเราก็แค่ยกเลิกมันที่เราเคยเป็นมา ที่เราเคย เพื่อนพาไปนินทาก็ไปอ่ะเพื่อนพาเป็นศิลานีก็ไป ครูเพอรี่เองคือเป็นมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนพาเป็น โอ้โหอย่าให้พูดเลยเนาะถ้าถึงอดีตนั่นแหละคะนะคะ มีผัวมาเยอะแยะมากมายมีเพื่อนมี มีผัวมีแฟนมาเยอะแยะมากมายขนาดไหนก็ไม่เกี่ยวนะคะ ก็ไม่เกี่ยวถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วและไม่เกี่ยวว่าคุณจะมาจากไหนด้วยนะคะ โอ้โหนะคะเรื่องราวลบๆน่ะเหรออย่าให้เซตนะคะ ใครพาไปตบไปตีโอ้โหเพื่อนเจ็บกูเจ็บอือหือนะคะเพื่อนเจ็บกูเจ็บกูนี่แหละจะปกป้องเพื่อนเองนะคะเพื่อนเจ็บกูเจ็บมึงอย่าให้รู้นะว่าใครคนไหนมาทำร้ายเพื่อนกูหรือนู่นนั่นนี่โอ้โหนะคะเก่งค่ะเก่งนะคะเก่งมากนะคะครูพอดีเองเป็นคนที่เก่งมากๆนะ เราไม่เคยละลานใครแต่ถ้าใครมาข้ามเขตของเราเราก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันครูพอดีเป็นคนนั้นมาแล้วและหลายสิ่งหลายอย่างค่ะครูเองก็เชื่อว่าทุกคนก็เป็นแบบนั้นไม่มีใครที่ยอมใครอยู่แล้วเนาะแต่เราเป็นคนดีตรงที่เราไม่เคยไปละลานใคร แต่เราปกป้องตัวเราเองในสิทธิที่เรานะคะ ในสิ่งที่เราเป็นสิทธิ ผลประโยชน์ของเราหรือคือเราปกป้องตัวเราเองนั่นแหละนะคะ เป็นศิลานีเหรอก็เป็นมาแล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นมาแล้วนะคะแม้ว่าทุกสรรพสิ่งที่เราเป็นมันมาแล้วถ้าเราอยากที่จะมุ่งมั่นไปสู่อนาคตที่มันดีดีคุณก็จะต้องทิ้งมันทั้งหมด แม้ว่าคุณจะเคยเป็นอะไรมาก่อนคุณจะเคยเป็น อดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้นะคะเราไม่สามารถที่จะนั่งกลับไป อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Time Machine กลับไปแก้ไขมันได้นะคะ อดีตมันเป็นบทเรียนอดีตมันจะพาเราไปสู่อนาคตที่ดีกว่าถ้าเราเป็นคนที่มุ่งมั่นและอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะคะ ก็ในเมื่อถ้ามันมีทางออกที่ดีที่สุด คือกฎแรงดูดกฎจักรวาลแม้เพราะแม้กระทั่งแม่ครูสิตาเองเขาเป็นคนที่จนมาก่อนเขายังเปลี่ยนแปลงตัวเองได้วันนี้ครูพอลลี่เป็นคนฉลาด คนฉลาดจะก๊อปปี้คนสำเร็จนะคะ ซึ่งครูเสกได้มาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ เสกเงินเสกทองนะคะเสกทุกสิ่งที่เราอยากจะได้ ด้วยการที่เรานั้นลองเชื่อแค่ลองเชื่อ และจินตนาการมันนะคะจินตนาการถึงมันซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆคุณก็จะได้มันโคตรง่ายโคตรสบายนะคะ ก็ในเมื่อทำไมในเมื่อคนที่เขาเคยล้มเหลวมาก่อนเขายังประสบความสำเร็จได้คนร่ำรวยเยอะแยะมากมายค่ะเขาที่เขาเคยล้มเหลวจากธุรกิจของเขาเขายังประสบความสำเร็จได้ คนอายุน้อยร้อยล้านเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันดังนั้นคือเราเป็นคนฉลาดเราก๊อปปี้คนสำเร็จเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปถักถางทางเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาแล้วเราโคตรโชคดีสุดๆที่เรามีแม่ครูสิตาที่เขาเป็นคนจนแล้วเขามาทำให้เราดูและเขามาเป็นแบบอย่างของคนจนที่ลุกขึ้นมารวยได้ดังนั้นคือแม้เพียงนะคะ ทำไมมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เชื่อถูกต้องไหมคะ ถ้าเราอยากที่จะเป็นคนสำเร็จอยากที่จะได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเขาเราก็ต้องเชื่อ เราก็ต้องเชื่อและเราก็จะต้องลงมือทำมัน ก็ทำไมนะคะก็ทำไมในเมื่อชีวิตของเราชีวิตของกูนะคะบอกกับตัวเราเองไป ในเมื่อชีวิตของฉันมันเกิดมา มันทำเพื่อครอบครัวอยู่แล้วอะ ก็แล้วทำไมจะทำต่ออีกสักหน่อยเพื่ออิสรภาพของชีวิต นะคะ แม้มีใครที่ไม่เห็นด้วยแม้มีใครที่ดูถูกเหยียดหยาม I don't care นะคะ no care no สนไปต่อเสมอในเส้นทางที่เราคิดว่านี่แหละมันคือทางลัดของชีวิตนี่แหละมันคือความสำเร็จของชีวิตนะ ดังนั้นคือครูพอลลี่รู้สวัสดีคุณสุคนรัตน์ค่ะ ครูพอลลี่รู้อย่างแน่ชัดค่ะเส้นทางที่เราจงใจสร้างเส้นทางที่เรา คิดว่ามันได้แน่ๆมันได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเพราะคนธรรมดานะคะคนธรรมดาคนส่วนใหญ่คนที่รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ และคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้เขาก็ได้ใช้กันอยู่แล้วดังนั้นคือความสำเร็จเรารู้อย่างแน่ชัดว่ามันได้แน่นอนแช่แป้งนอนมาดังนั้นมันไม่ได้เป็นการยากเลยที่ครูพอลลี่จะลงมือทำมันสุดชีวิตนะคะถ้าใครที่ล่วงรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วคุณยังไม่ลงมือทำคุณโคตรเสียเวลาของชีวิตเลย นะคะในเมื่อวันนี้เรารู้ทางที่มันจะทำให้เราสำเร็จในชีวิตแล้ว เราจะมามัวนั่งเสียเวลาทำไม เราก็แค่ลงมือทำมันสุดชีวิต เฮ้ยแม้มันจะมีคนเรื่องแม้มันจะมีเรื่องราวกวนตีนเข้ามาแม้มันจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเข้ามา ดึงตัวเองกลับมาอยู่ในแดนบวกบวกคุณบวกไม่ได้คุณมีความสุขไม่ได้ในชีวิตเนี้ย เกิดมาก็เสียชาติเกิด ชีวิตเรามันโคตรโชคดีมากๆคนทุกคนเกิดมามันเพื่อสำเร็จในชีวิตอยู่แล้วแต่เรามองไม่เห็นมัน เพียงแต่เรานั้นไม่ไม่ให้ค่ากับมันเรามองไม่เห็นสิ่งดีๆที่เราเคยได้รับมาเราเอาแต่ไปจมจมปลักอยู่กับความทุกข์ๆคุณโคตรเสียเวลาของชีวิตเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วคุณก็แค่ลงมือทำมันสุดชีวิตไม่สนใจเรื่องราวลบๆแล้วตัดมันออกไปให้หมดค่ะ Don't care no care no สนค่ะ I don't care ค่ะใครที่คิดลบใครที่ดูถูกเหยียดหยามเรา ไม่ได้อยู่ในหัวสมองค่ะตัดมันออกไปให้หมดนะคะแค่ตีบวกและใส่เรื่องราวบวกๆเส้นทางในชีวิตเราคือคนขีด เราคือคนเสกสร้างเองไม่มีใครที่จะมากำหนดให้เราได้นอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นคือเนาะโคตรง่ายโคตรสบายบทสรุปง่ายๆนะคะบทสรุปง่ายๆ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของแห่งตน วันนี้คุณไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง คุณก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละนะคะ อยู่ที่เดิมต่อไปถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยมันมีคนที่ทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันแค่วันนี้คุณดูตัวเองคุณดูตัวคุณว่าคุณทำสุดชีวิตแล้วหรือยัง ถ้าคุณคิดว่าจะเอาตีนเขี่ยๆแล้วหวังว่าจะสำเร็จ The impossible ค่ะเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะทุกคนค่ะครูพอลลี่แบบให้สุดชีวิตเลย ให้สุดชีวิตให้สุดจิตสุดใจเลยนะคะในคลิปนี้ใครที่ได้เข้ามาฟังแล้วคุณอนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้คุณ ก็สำเร็จคุณก็จะเข้าใจคุณก็จะเก็ตนะคะ วันนี้ถ้าเราแบบว่าเรายังเล่นเล่นไปวันๆสิ่งที่กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะเขาเสกสร้างไม่ได้เขาให้เราไม่ได้คือการเวลา วันนี้มันมีคนคนหนึ่งที่ตั้งใจทำตั้งใจเสกสร้างชีวิตของตัวเองมากๆเลย ตั้งใจเสกสร้างตั้งใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเพื่อไปสู่วันที่เรามีอิสรภาพในชีวิตแต่กับอีกคนนึงยังคงเล่นๆหัวหัวอีกคนนึงยังคง สนุกกับการนะคะนินทาสนุกกับการอิจฉาริษยาหรือสนุกกับการคิดลบ มองคนอื่นในเรื่องราวลบๆนะคะวันนี้ถ้าตัวคุณดีโอเคค่ะไม่เป็นไรคุณสามารถที่จะดูถูกใครก็ได้ แต่วันนี้ถามตัวคุณเองว่าคุณดีแล้วหรือยังคุณร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแล้วหรือยังที่คุณเป็นคนดีนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณเองไม่ได้เป็นคนที่ดีคุณเองไม่ใช่บริสุทธิ์จากหัวใจไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆคุณไม่สามารถที่จะไปดูถูกใครได้นะจ๊ะวันนี้แค่ลุกขึ้นมาเสกสร้างชีวิตเสกสร้างชีวิตของเราเองอยากจะเป็นคนสำเร็จเฮ้ยลองทำมันสักตั้งสินะคะลองทำมันสักตั้งสิ ว่ามันจะเป็นยังไงวะ การที่จะมีชีวิตที่โคตรมั่งคั่งเหลือเฟือเนี่ย การที่จะมีชีวิตที่ เสกได้สร้างได้มีชีวิตที่อิสระเสรีฉันจะไปไหนก็ได้ไปฉันจะใช้จ่ายเท่าไหร่ฉันก็ได้ใช้นะคะ ง่ายๆสบายๆคนทำเท่านั้นคนกินเท่านั้นถึงจะอิ่มคนทำเท่านั้นถึงจะรู้นะจ๊ะ คลิปนี้คือโคตรดีมากๆครูเพอรี่นะคะ ตั้งใจให้ บางทีบางคำอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจใครครูไม่ได้เจตนานะคะครูพูดเพื่อให้เรานั้นตื่นรู้นะคะเพื่อให้เรานั้นตื่นรู้เพราะตอนนี้ครูพอดีนะคะอยู่ในการจงใจสร้างอยู่และบอกได้เลยว่าผลลัพธ์ใหญ่มาแล้วนะคะโคตรง่ายโคตรสบายนะจ๊ะทุกคนค่ะ ออกไปเสกสร้างชีวิตกันแม้วันนี้จะมีคนที่ไม่ได้เห็นด้วยแม้วันนี้จะมีใครที่ไม่ได้สนับสนุนสนับสนุนคุณ แม้วันนี้คุณจะท้อแท้ จะมีวันที่ท้อแท้บ้าง ท้อแท้แต่เป็นแค่ท้อเทียมนะคะ ท้อแท้แต่ไม่ท้อถอยแต่ไม่ถอยหลังคุณก็มีวันคุณก็สำเร็จได้อยู่แล้วท้อเทียมได้แต่อย่าท้อแท้และไปต่อลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วไปต่อทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราให้ค่าพลังงานให้ค่ากับความหมายของชีวิตให้ค่ากับความหมายกับทุกเหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณคุณให้ค่าอะไรเขากับมัน หรือบางคนจะบอกว่ามึงอย่างมึงเนี่ยนะจะสำเร็จได้เราก็ไปฟังเขาเหรอนะคะ ถ้าเราไปฟังเขาเราเราก็ อยู่ที่เดิมอะค่ะนะคะดังนั้นคือชีวิตเราเราคือคนกำหนดเราคือคนที่เสกสร้างเองเราอย่าไปฟังเสียงของใครเราจงฟังเสียงหัวใจของเราเพราะเราเองคือก๊อดนะคะทุกคนเราเองคือพระเจ้ามาเกิดนะ เราเองคือคนที่เสกได้สร้างได้นะจ๊ะ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปต่อเสมอนะคะ ในเมื่อชีวิตชีวิตนี้ของครูเพอรี่ทำเพื่อครอบครัวมาอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือก็แค่ไปต่อมันเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะถ้าใครที่แบบว่าเป็นเป็นคนที่แบบว่าฟังกันรู้เรื่องก็คุณก็ตื่นรู้ไปเลยนะจ๊ะง่ายๆสบายๆกับคลิปคลิปนี้นะคะคนกินเท่านั้นถึงจะอิ่มคนทำเท่านั้นถึงจะรู้นะคะถ้าคนไหนที่ ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำไม่ได้ใส่ใจที่จะลงมือทำหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองก็แค่อยู่ที่เดิมแต่กาลเวลามันหมุนเปลี่ยนไปเร็วมากๆดังนั้นคือเราอย่าประมาทกับกาลเวลานะคะวันนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้พ่อแม่คุณกินอิ่มนอนหลับแล้วโอเคคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้ ถ้าวันนี้ลูกเต้าคุณคุณมีมรดกให้เขาแล้วเรียบร้อยคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ แต่ถ้าวันนี้เขายังไม่ได้มีอะไรแล้วเกิดว่าคุณตายไป เขาจะอยู่กันยังไง พวกเขาจะอยู่กันยังไงนะคะ พวกเขาจะอยู่กันยังไงดังดังนั้นเราแค่ลุกขึ้นมาเสกสร้างชีวิตของเราเองโคตรง่ายโคตรสบาย ทุกคนทำได้ค่ะอยู่ที่ว่าเราจะอนุญาตทำมันหรือไม่อยู่ที่ว่าเราจะ ลงมือทำอนุญาตให้ตัวเองเชื่ออนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จหรือไม่ถ้าคุณอนุญาตตัวคุณเองไม่มีอะไรที่จะมาขวางทางคุณได้นะคะไปต่อเสมอความสำเร็จอยู่อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะง่ายๆสบายๆคนทำเท่าคนกินเท่านั้นถึงจะอิ่มคนทำเท่านั้นถึงจะรู้นะจ๊ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดวัน ทุกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเปลี่ยนแปลงตัวเราเองฝึกฝนฝึกฝนพัฒนาแล้วมันจะสำเร็จได้แล้วมันจะเป็นนิสัยใหม่ของเรานะจ๊ะอย่าลืมไปลงมือทำนะคะทุกยี่สิบเอ็ดวันทุกยี่สิบเอ็ดวันวันตีบวกให้ได้บวกให้ขาดไม่สนกับเรื่องราวใดๆนะคะไปต่อเสมอในหนทางในหนทางในเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ วันนี้ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมาย คุณก็เสียเวลาของชีวิตเพราะคุณก็ไม่รู้คุณก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆวันๆเฉยๆดังนั้นคือวันนี้ลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึงฝั่งฝันที่คุณปรารถนาต้องการได้โคตรง่ายโคตรสบายนะจ๊ะครูพอลี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ